ปัญหาจากงูที่เลื้อยขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าแล้วก็ไปแตะอยู่บนสายเปลือยข้างบนเสาไฟฟ้าแรงสูงซึ่งเขาไม่มีฉนวนกั้น นะก็ทำให้ไฟฟ้าดับทั้งเมืองได้เหมือนกัน อันนี้เป็นวิดีโอจากโยมช่างไฟฟ้าท่านหนึ่งนะก็ต้องขออนุโมทนามาสร้างเป็นธรรมทานร่วมกัน ที่เขาต้องใส่เป็นสังกะสี นะพันเสาไฟฟ้าไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้ ทั้งกระรอกกระแตหนูงูขึ้นไปได้เนี่ยนะ คือกันไว้ อาตมาก็พิจารณาว่าจริงอยู่นะโยมการขึ้นไปของงูเนี่ย ทำให้ตัวเองตายด้วยไฟฟ้าดับด้วย นะก็เปรียบเหมือนกับว่าการขึ้นไปแล้วชีวิตวิบัติ บางทีการไต่เต้าขึ้นไป ในบางจุดขึ้นไปเพื่อชีวิตวิบัติ ชีวิตเดือดร้อนคนอื่นเดือดร้อนเหมือนคนบางคนที่พยายามไต่เต้าขึ้นไปแล้วให้ชีวิตตัวเองเดือดร้อน แล้วมันมีอุปสรรคไปกั้นอยู่นะบางทีการทำความชั่วบางอย่างนะโยมมันมีอุปสรรคกั้นเยอะ ขอให้ทราบเถอะว่านั่นคือธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เขาเตือนแล้วว่าอย่าขึ้นไปนะ ถ้าคุณประพฤติไม่ดีประพฤติผิดศีลผิดธรรมแล้วคุณไต่เต้าขึ้นไปชีวิตคุณพังชีวิตคนอื่นพังลงมาเถอะ บางอย่างนะโยมมันมีสัญญาณเตือน เป็นสัญญาณเตือนโดยธรรมชาติ คือความยากจากการพยายามที่จะ ขึ้นไปเบียดเบียนคนอื่นเขาขึ้นไปตำแหน่งสูงแล้วก็ไปเบียดเบียนคนอื่นเขาอย่าขึ้นไปเลยลงมาเถอะ ก็ขอเป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆธรรมชาติเตือนแล้วลงมาเถอะ